ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เย็นตามหาพระยานาคสุดแสนลำบากมหายากเทเด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองกับปิง
อย่างเนาะบะ
เอาบ่มาละสู กราบสบายดีพี่น้องอีกรอบค่ะ ตอนสายๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ครัวค่ะ
จักใจยังกระดอกใจยังกระเรียบ่อันขี่กระบอกบ่มินเด้
มาในซุด
ใจโพดใจโพ
จมให้ก็ได้ปะเนี่ยเจ้าของคือบ่มาด่างไว้ซะ วันนี้มายึดครัวยายนีพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวนี้
รู้ว่าใครมายึดคะ
นี่ตับว่าวบอกคะ
ยายแก่ค่ะ
มาแล้วเพนไหนเฮ็ดตัดสวัสดีค่ะอีนี่คุ้งกู
บัทันได้สิแตกซ้ำพุ่งออกเลยบันนันว่าไม่แคร์ค่ะ
จ้าผมประท่านแห่งอยู่นี่นะ
แล้วก็
สบายดีพี่น้อง
บ่าวเอื้อค่ะอุ้ยคือมืดอ้ายคือมืดอ่ะ
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็น ดำปืดเลย
มืดจังเลยมืดดำปื้ดเลย
เดี๋ยวหาบ่เห็นเลยบ่เอื้อเดี๋ยวดำแห้งพี่น้อง
เธอเข้าไปอยู่ทำไมในมุมมืดทำไมไม่เปิดไฟเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ เออ โอ้ยไฟกับซอยบ่ได้วะจัน
โอ้ยรุ่นนี้ไฟกับซองบ่เห็น เห็นแต่แขว
ใส่ละแขวนะกะ
แขวบ่อยู่พี่
เอ้า
สวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจะทำเมน
วันนี้บ่าวเอื้อเพิ่นสิมาเลี้ยงอิหยังคะเธอคือบ่เลี้ยงอยู่เฮือนเธอมาเปลืองอิหยังขี่กระบองฉันนี่นางเฒ่าแห่งกระจุ่ม
ู
<laughs> ว่าใส่ขี่กระบองลาย
ใส่หลายโพด
เลี้ยงอยู่เฮือนเฮานะ
นี่
สิบ่เบิดเป็น5-6,000พุ่นบ่
เอาคนร้ายบอก
เออคนหลาย
เธออ๋อ เพิ่นอาศัยที่ว่าเฮือนเจสีบ่มีคนค่ะมีแต่ผีผู้เดียวเนี่ยค่ะกินบ่หลายเพิ่นว่า เพิ่นสิมาเลี้ยงยำนั่นเองพี่น้องเอ้ยยำอิหยังคะเบิ่งให้เบิ่งนะคะ
ยำซุปเปอร์ตีนไก่
ค่ะ เอา
ก็ยัง
เออเจ้าหัวบ่แม่นไง เสียงเจ้าหัวนั่นคือบัดม้อยบัดม้อยอย่างคือเจ้าเข่าทรงนี่คือจังหวะก้มเงยก้มเงยอยู่ <laughs> เออ
มันนั่งกิน
หัวเนาะนี่นะ
มันนั่งกินอยู่นี่ก็แม่
เออเจ้าหัวเจ้าจะหัวแห้งหลายเห็นหมดเลยห้องน้ำเสียนั่น
เห็นแล้วก็ควงควงนะจู
ห้องน้ำไหลเจ้าหมดน่ะเห็นหมดละริ้วรอยแห่งความสุขอ่ะ โผ ริ้วรอยแห่งความสุขเยอะมาก
โอ้ย เห็นเทิงเนี่ย
หัวบ่ได้ไปก้มลงไปดมหืมเจ้าของอีบ้า เสงอคักเออ โอ้ยเพิ่นมาเลี้ยงแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดให้พร้อมนะพี่น้องเอ้ย
ทำมาทำ
เพิ่นทำให้กินพร้อมนะคะเดี๋ยวเจสีสิเข้าไปเก็บบักพริกในสวนนะคะ
เราไม่มีหมูสับ
ไม่มีหมูสับเหรอก็เอาชิ้นหลอดเหรอ <laughs> เธอไม่ล้างก่อนเหรอ
โอ้ย
ชิ้น
ที่หลอดมันมีอะไรล่ะ
อ่ะแล้วแต่นะคะ
สับเลยแหละ
ฉันมีหน้าที่กินนะคะ ฉันไม่ได้มีหน้าที่ทำอ๋อขอบอกนะควรฮู้ไปอีสีมันคนโก้หากินนำคนโง่
จ้า
เข้าใจ เอาเดี๋ยวไปเก็บบักพริกแดงให้ก่อนค่ะอยู่สวน อันนั้นผีปอบ อันนี้นะการมีแต่นะมานั่งหัวดมหูเจ้าของอยู่
นั่นบ่ทันติดไฟ
มันติดแล้วพุ่น
โอ้ย
ตาแตกบ่เมินพอได้หุ้นๆอยู่
ก่อน
สิให้มันเฮืองจังได๋ สิให้มันสิอันหุ้นๆไปคือซ้ำแสงเธอพุ่นบ่คะ คือใส่แต่กาบมันแถกคือจังว่าน่ะมันก็มีอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะไปเก็บบักพริกให้ก่อน เก็บพริกให้บ่าวเอื้อกันค่ะ อ้าย คือมาแหมแท้ค่ะ รังสียูวีเลียผิวฉันเบิดแล้ว เลียแหลบๆอยู่ โอ้ย เนาะ ย่างเลยไปตายบ่ต้นบักพริกน่ะ บ่เห็นบ่คะ แนมหาโค้ยเขาตี
นี่บ่ล่ะ
เขาได้ว่าเฒ่าแล้วก็เฒ่าแล้วเฒ่าเลย ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดดน
ก็หาว่ามัน
บ่จักต้นบักพริก
หาเบิ่งมันต้นนั้นหมากแดงๆมา
โอ้ย เอามาบ่มเอา อยากได้หมากแดงๆก็ได้ ซื้อสีจะผสมอาหารน่ะมาทาเอา มันก็แดงอะไรดี
สิบ่ได้คั้นกินซะบ่คะ
อ้างทางใจนำนาง
ยายนี่บ่อยู่เก็บมันเบิด
เก็บรถนะ
หักง่าย
สวนครัวนางก็บ่เหลือผักแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ผักนางตู่ค่ะ งาม งามตามท้องเรื่อง
ไปแมงลัก
อย่ามามองแมงลงแมงลัก ภาษาลาวแท้ๆ จังสิแมงลัก อันนั้นภาษาไทยนะคะ เออ แล้วก็ผัก อันนี้ไง
ไทยนะ ทำไมล่ะ
อันนี้คือผักอีตู่ไทยนะคะ ผักอีตู่ไทยก็คือใบกระเพรานั่นเองค่ะ ประเทศลาวเอิ้นผักอีตู่ไทยพี่น้องเอ้ย ไว้ใส่ผัดกระพงกระเพรา ก็ต้องนั่งสิ
กราบไหว้
อันนี้ต้นมะพริกแม่ไม้ ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่านะคะ แม่ไม้นี่ค่ะ
มะพริกกะบ่มีมะพริกแดง
เอา บ่แดงกะสิเฮ็ดแนวใดซะ มันบ่ทันสุกคือ
สีมันก็บ่งามหรอวะ เออ ไปตำใส่อันมะพริกอันเอา
พริกหาวเหรอ
ไปผสมกันเอา
ใส่พริกป่นเลยใช่ไหม เป็นได้ไหม
โอ้ พริกป่นมันก็นั่นเหรอ พริกคุ
เนี่ย นางเอายานางมาปลูกด้วยนะ
บ่แม่นละ
นางเอาต้นยานางมาปลูก สวนครัวนางก็สิเหลือแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย นางอันหย่อน
ไปใส่พริกอันนั้นเนาะ
ต้นหมากฮุ่งออกมาปลูก แต่ว่าหน้าฝนนี่สิบ่หึมบ่คะ
ปลูกได้กับ
จักมันหักมันแพงกันสิเฮ็ดแนวใดซะ กับพื้นที่สวนนางบ่หลายเนาะ อ่ะ อย่าเว้า อย่า อะไร
ฉันนึกว่าเธอบ่มีค่าเธอก็มีค่าอยู่หน่อยนึงนะเฮ้ย
อันนี้นะคะนะคะ ไม่ใช่ค่าค่ะ
นั่นก็มีค่าอยู่หน่อย
อ้ายผู้ใดมาขี่ไว้ในนี่เพราะว่าบักแตงโมเกิดสู <laughs> เอ้าคือว่าบ่ได้ปลูก ต้นบักแตงโมขี่ต้นนี้แต่หลอน <laughs> เป็นดอกแล้วนะคะ แต่บ่มีหมาก เออ
เพื่อเบิ่น
ใช่ค่ะ ก็ต้นหมากเล่นนั่นแหละ ต้นกล้วยนางก็กำลังสิงามค่ะ มะละกอนางน่ะปลูกใส่กองโฟมนะคะ นี่นี่พี่นางปลูกใส่กองโฟม แม่ตานี ขอหวยหน่อยค่ะ เออ อย่ามาสิงซะ ต้นกล้วยฉันสิตาย ไม่ใช่ต้นตานีนะ อันนี้มันกล้วยเหาะกล้วยน้ำว้า เธอมันต้องไปอยู่กกไม้ใหญ่พุ่น ต้นกล้วยบ่เหมาะกับเธอ เธอมันต้องต้นไทรต้นตะเคียนมันจะค่อยเฮี้ยนกว่านี้ อ่ะมึงนอนอยู่หันละ <laughs> กูไปแหละ ได้บ่ล่ะบักพริกนะ
เด็กอะมันไปใส่กระซอง
หอมเพิ่นก็เหลือแค่นี้นะคะมีเหลือแต่หอมปลอม ผักหอมไม่สะระแหน่หอมเสริมผักกีฬาบัดอันผักแพรวผัดงามอยู่นะคะ โอ้ยเห็นผักแพรวสิกินต้มน่องงัวเด้
กูเลยจะกินอันนะ
นางเจี๊ยบเพิ่นบ่ได้สิได้ลูกค่ะ
กินซุปหน่อไม้กูเห็นเลย
อีหยังคือใส่ผักแพรว
ฮะเจ๊
เหรอ ไม่เคยค่ะ นี่ไงต้นมะเขือพวงฉันกำลังเป็นดอกค่ะ พอดีช่วงหน้าฝนน่ะก็
อีสี
เท้าเกิดแล้วก็ใส่ลาบเท้านะคะ อะไร
อี
อีหยังเดี๋ยวนี้นะ
มาอยู่หยังนี่นะฮะ มาอยู่หนังบ่จักฮ้อนบ่คะห่มบ่มีบ่คะ
เว้าไปเว้าก็จะคอง
อีสี
สารแหน่นะเธออะ
มันอีสีสารแหน่
เจ้าเดี๋ยวก็เหยียบคอลิ้นลากลงนี้เลย ไปอ๋อพี่น้องคะตั้งแต่ฮู้จักกันมากค่ะอัน <laughs> เพิ่งฮู้นะว่าบ่าวเอื้อเพิ่นก็ถนัดกำสากนะ <laughs> กำเพิ่นก็กำสากเก่งๆนะตำโปกๆเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวเพิ่นสิมีข่วงสากคือเจอำมาลาบ่นะคะ หรือว่าเพิ่นย้านมาตำเขียว อำมาลา
บ่ยังบ่มีเงินสิไปเฮ็ดเขียวบ่กล้าจะควงสาก
อันนี้เพิ่นมาถึงบ้านแล้วก็มีการย้ำมากินเกิดขึ้นพร้อมนะคะ ตอนนี้ลวกก่อนค่ะ วันเกิดเลยเหรอ
วันเกิด
วันเกิดฉันไม่รู้ฉันจะยังไงหรือเปล่าอ่ะ
เกิดอยากจะกินนี่แหละ
เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อกับวันเกิดนางอำมาลานะคะ ประมาณวันที่ 4นางจัดทุกปีวันที่ 4แต่ว่า
สีคือเห็น
แต่ว่าวันเดือนปีเกิดนางนะนางบ่ได้ฮู้แน่ชัดดอกว่านางเกิดเดือนใดปีใดกันแท้ค่ะ
คือนางว่าสิเรียกอันพร้อมอัน
นางฮู้แต่ว่านางเกิดปีเดียวกันกับอ้ายแก้ว ก็เลยแบบว่านางก็ยึดเอาเดือน 4 เดือน 5 นี่แหละ แต่ว่าในครอบครัวหั่นเจ๊ศรีน่ะ พ่อเพิ่นจดไว้เบิดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จดแค่วันที่แค่นั้น เมื่อก่อนเพิ่นอิหยังคือบ่จดวันที่เนาะ แล้วก็เจ๊ศรีก็เลยไปค้นหาอิหยังปฏิทิน 100 ปีหั้นเด้เฮ้ย
ปฏิโท
ปฏิทิน 100 ปีนะคะ หาไอ้ที่มันใกล้เคียงที่สุด แรม 3 ค่ำ เดือน 5 อิหยังประมาณนี้เด้ ก็เลยอันไปได้วันที่ 10 แหละ มันใกล้เคียงที่สุด เพราะว่ามันมีวันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 10 ภายในอันเดือนนั้นอะนะ ของวันเสาร์อะนะ ฉันก็เลยเอาวันที่ 10 ค่ะ พฤษภา วันเกิดเจ๊ศรีคนโก้ หากินนำซุมโง่ๆ มาเฮ็ดให้กินฮอดเฮือน <laughs> เว้าเล่นนะคะ เว้าเล่นกับคนโก้คือกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ จ้าว่าสิพาอันกับเจ๊เจี๊ยบว่าสิพากันไปหาขุดแมงจีนูน เออ เธอได้บ่เอื้อ ได้บ่
10 ตัว
10 ตัว
60
อ๋อ เนี่ย ฉันว่าอยากลงไปหาขุดเนี่ย ทางหางนายายเฒ่านั่น มันมีนะ ไปไหมช่วงเย็นๆ ฉันอยาก
มันยังไม่เย็นนะช่วงนี้
โอ้ย มันก็อ่อนไม่เท่า โอ้ ไอ้เดี๋ยวมันสิบ่ได้ ฮ้อนบอกฮะ เอาพัดลมไหม เอาพัดลมมาเปิดหน่อยเจี๊ยบ นั่นไงพัดลมใหญ่อะ ยืมเอานางทิพย์น่ะ เข้าไปเอาที่ห้องฉันก็ได้สัน
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวจะออกแล้ว
ไม่มาเสียบอยู่
ก็นั่นไง ตรงหัวฉันนี่ก็มีปลั๊กเสียบ โอ้ย นางเอื้อยก็หาเวียกให้ฉันอีกเลยเฮ้ย หาเวียกหยัง หาหนี บ่แม่นหาเวียก
เออ
ค่ะ เนี่ย ชั้นวางค่ะ
ชั้นวาง
นางไปกู้เวียดยืมเวียดมาอีกแล้วค่ะ
เออ
นางไปเซ็นมาอีกแล้ว 1,200 ค่ะ พี่น้อง พี่น้อง
มันเป็นสแตนเลส
อ๋อ 1,200 บาทค่ะ นางนัดเดือนไหน ไม่รู้ ตกแล้งปีหน้าบ่คือใด เดี๋ยวสิก็สิถ่ายรัวๆให้เบิ่งเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวตอนยำเป็นช่องบ่าวเอื้อ แล้วก็ตอนกินก็จะเป็นช่องเจ๊ศรีด้วย
เวลาตอนเข้าห้องน้ำก็จะเป็นช่องของเจ๊เจี๊ยบนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่องคลอดนะคะ
เดี๋ยวเตรียมยำกันพี่น้อง
เอานาง
ช่องบ่าวเอื้อเด้อ
นางผัดกินอีหยังอะนะ กินแล้วก็มาเว้านำหมู่ปากเหม็นนั่น แต่บ่กินก็เหม็นพอตายเลย มันกินหมาเน่า คือว่ากินข้าวคือบ้านคือเมืองหมู่อยู่ไกลอีหยัง อ้างทางใจ พี่น้องคะ เมื่อวานเนี่ยก็บ่เห็นนางลงคลิปนะคะ
กินข้อยบ่มีออยกันนั่น
เออ
เจ็บท้องบ่ พ่นขี้พ่นฮาก
กินข้อยบ่มีออย สวยอย่าไปกินเลย
เว้าบ่ม่วน เกิดเป็นกระเทยอัปปีพอตายแล้วก็ยังเว้าบ่ม่วน เว้าบ่สุภาพ
ถ้าก็เว้าเรื่อง
เกิดมาเป็นกระเทยอัปรี ปรีฮอดยาคู อีขวง มักกับมักโพด เห็นว่ากับผู้ชายในเครื่องแบบกับเครื่องใหม่นี่ก็เนาะเฮ้ย ลายๆ สีไอ้เขียว สีหยังก็ว่าไป
บ่
อันนี้ผัดสีเหลือง
นางจะสีเหลืองสีเอ็นนาง
โอ้ย คำเบิ่ง คำเบิ่งหัวผัดโมโกะอยู่
หาได้คือกูบ่
ไผสิกล้าเนาะ เออ เกิดมาเป็นกระเทยกับบาปเพราะตายแล้ว แฮงก็จะไปเฮ็ดอัปปี อัปปีบัดทะเลิงอีกเว้ย บัดสีบัดทะเลิง
จังไดกูไปเฮ็ดบุญ บอกมึงหลายเทื่อแล้ว
บ่ย้าน บ่ย้านบาปบ่คะ
เป็นบ้า ไปเฮ็ดบุญไปสิบาป
นางไปทำบุญ
เออ
เออ เพิ่นเฮ้อความสุขเพิ่น เฮาก็ได้บุญ นางว่า เออ นางคิดบวกเนาะ
มีผู้ใดเฮ็ดคือกัน
ที่ว่าคิดบวกน่ะบ่แม่นหยังนะคะ เลือดบวก <laughs> บ่ได้แม่นว่าคิดดีทำดีนะคะ คิดบวกเนี่ยค่ะ เลือดบวกค่ะ <laughs> โอ้ย กัดไผก็กัดบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย นอกจากกัดนางเฒ่า
ให้ความสุข ให้ความสุขเพิ่น เฮาก็ได้บุญหลาย
เจ้าว่าอันใด เอาเฮ็ด เออ จงเฮ็ดต่อไปเอื้อย จงเฮ็ดต่อไปเอื้อย ความสุขของเจ้า โทรศัพท์อยู่ตรงนั้นค่ะ โอ้ย มื้อนี้กับบ่าวเอื้อเพิ่นก็ใจดีพี่น้องเอ้ย มายำอิหยังให้กินฮอดบ้านฮอดเฮือนค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มายึดครัวยายนีเลยนะคะ อาจจะคับแคบในจักหน่อยนะคะ ครัวก็ได้ เพราะว่านางเอื้อยนางย้ายออกจากหม่องนั้นออกมาอีกแล้วค่ะ สิบ่ได้อันม้างตัวนี้ออกและเฮ็ดให้นางใหม่อีกบ่คะ หม่องใดนางก็บ่คัก แจใดนางก็บ่คัก
นี่ก็ผมน่ะก็บ่ได้แห้งเลยเดี๋ยวนี้นะ
ขอบผมหลายอันใดก็ได้ อ้ายก็จักได้อิหยังกิน
ตำบักหุ่งพี่น้อง
หาอยู่
กินตำบักหุ่งค่ะ เพิ่นตำบักหุ่งกินเองเพิ่น
ตำบักหุ่งกินคนเดียวเลย
ตื่นมาแล้วก็บัง
บ่ค่อยถืกปากปานใด
อ้าว กินใส่หูดังบ่คะ คือว่าแนวใด <laughs> สงสัยยัดเข้าหูดัง ยัดก็บ่ถืกปาก เมื่อวานนี้เพิ่นได้อันปลาซิวพี่น้องเอ้ย ปลาซิวลงโต่ง ฝนมาตกแฮงแล้วก็มาอูกินเมื่อคืน
พวกพากันขั่ว
โอ้ย ค่ำๆ พอแล้วไปให้ยายนี่แล้วนะ อิหยังคะ พัดลมก็ฮ้อนบ่ โอ้ย ไอ้นั่นก็ฮ้อน
ปลานี่
ใส่ เออ เนาะ
ปลามันลงโต่ง
พี่น้องค่ะ เพราะว่าฝนมันตกหมด เว้ย เอามาอิหยังเอียนบ่ได้สิกิน
เอียนเอาเมือให้เฒ่าลุง
มาให้ลุง
เออ
ค่ะ เพราะว่าในเฮือนไม่มีใครกินปลาไหลนะคะ เออ ก็มีอยู่เนาะ มันจะขึ้นเด้ปะ เพราะว่าฝนมันตกใหม่นะพี่น้องเอ้ย น้ำก็เต็มไฮ่นาอยู่ค่ะ บ่ได้มีทีท่าว่าสิได้หว่านเลย ยายเจี๊ยบ เมื่อวานน่ะฝนตกน้ำบ่เต็มนาเธอบ่ เต็มเลย ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
ปานกลางนี่ยังว่า
แต่ว่าคิดง้อพี่น้องเอ้ย คิดง้อหยัง ฝนมาไวแนวนี้ก็บัดช่วงเฮาอันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละ มันสิบ่มีฝนน่ะนะ
บ่หักกันว่านะ
ปีนี้นะเจ๊เจี๊ยบเพิ่นกะสิหว่านนะคะ เพราะว่าย้อนหยัง ย้อนน้ำมันกะแพง ปุ๋ยกะแพงพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าหว่านเอาซะ
มานั่งดังนะคะ
ลดต้นทุนนะคะ ลดแฮงไปพร้อม เพราะว่าเรามัน
ขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตย้ำนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า จ้า เอาเป็นว่าคลิปนี้เจสซี่เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก็แล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยว
เอา
ชมคลิปบ่าวเอื้อต่อนะคะ เพิ่นจะลงมือเงี้ยวยำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ผู้ช่วยก็คือเจ๊เจี๊ยบเทยเท่านะคะ
จ้ะ
ช่วยนะคะ
ผู้ซิม
อ่ะค่ะ ช่วยนะคะ บ่ได้ช่วยหยัง ช่วยถ่าซิมว่าช่วยตำหนินะคะ ช่วยไว้ อันนี้บ่แซ่บ เออ เอ้ย บ่แซ่บ บ่แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้สองสาวแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะคะ วันนี้อยู่ด้วยกัน เจ๊อำลาชวนแล้วแต่นางไม่ว่างค่ะ นางไปธุระ
ไปแก้บน นางไปแก้
พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้
นางไปแก้บน
จ้ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่โรงเรียนค่ะ เราจะได้ไปรับใบย้องยอชมเชย
อาชีใส่ชุดอัน
ฮะ
นักศึกษาหรืออันพ่อถม
พ่อถมเหรอ
ใส่ชุด
<laughs> อ่ะ จังจะติดตามพี่น้องจ๋า จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเฮาแน่เด้อจ้า มื้อนี้ค่ะ โปรด
ติดตาม
เข้ามาชมแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปจ้า
ต่อด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
วันนี้เรามาจะเล่นอะไรกัน กินอิ่มแล้วเราจะเล่นอะไรกัน หรือเราจะนอนขึ้นอืดนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ